พระเอกแม่นเรียบร้อยแล้วก็นอนอยู่น้ำเบานนนี่มืออื่นเศร้ากับเบิงใจเกินลอยมือฮื้อจังเมื่อ การดูแลรักษาจะง่ายนะครับ แล้วก็ให้คนขับนอนอยู่เครื่องรถนอนอยู่หน้ารถเพราะว่าติดนี่อย่างนี้ก็จะได้ คือว่า คนที่มาดูหมอลำมีหลากหลายรูปแบบมาทั้งมิจฉาชีพมาทั้งขโมยมาทั้งหลายๆอย่างนะครับป้องกันนะครับ นี่สีมันสีหายดูๆคือมีแบตเตอรี่แล้วก็น้ำมันก็จะหายนะครับต้องป้องกันถ้าว่าเนาะอยู่ร่วมกันนะสิผู้หนึ่งตื่นผู้หนึ่งนี่ก็คือ เบิดขึ้นสิมีคนยางขึ้นยางเขายางออกแต่ก็จะเป็นการดูแลรักษาง่ายๆนะครับถ้าจอดแยกย้ายกันนี่จ้าเสียเร่งเสียงเด่นละไปกินข้าว เห็นไฟประดับคุณบ่ย่างไป แมนอยู่ตรงขั้วนนั่นแหละลงขั้ววัด เดินเข้าไปกินได้เลย นี่มาแล้วน้องๆ ฝนเพราะแม่อาจนารอยเพิ่นว่าสวัสดีแม่สมพงษ์แม่หญิงแกร่งเพิ่นว่า ถึงฮอดแล้วเมื่อยบ่ ถามว่าเมื่อยแต่อีพออีแม่ถามว่าโอ้สู้ๆเด้อคิดถามความคิดฮอดคิดถึงมาหานี่คอยก็เศร้าหาย นะครับกำลังใจ ถ้าว่าเมื่อยๆนี่กำลังใจมาจากแฟนคลับนี่ก็หายเมื่อยแล้ว สุด80คิวงานการแสดงสำหรับฤดูกาลที่8กสิเบิดลงในวันที่26เนาะ26มิถุนา26หรือ22นี่แหละบ่น้นจำบ่ได้ปิดวงที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยบันนี้ลูกหลานกันสิได้แยกย้ายกันไปทำมาหากินทั้งอื่น ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านไปเฮ็ดการเฮ็ดอื่น3 เดือนนะครับออกพรรษาลาพระเจ้าเปิดวงน่าจะเป็น26กันยา นะครับก็สิได้มาตัวโฮมกันคือเก่านะครับแต่ปีหน้านี่พอล้นก็คงป่วยลงอยู่บ้านจากปีก่อนแม่นะครับปีหน้าฟ้าใหม่จังเลยพอกันมานะครับ โอ้บรรยากาศลิเกเล่นแล้วมาเบิ่งลิเกครับ แม่กัญญารัตน์สู้ๆเดินประสบการณ์สอนหน้างานแต่ไม่เหมือนกันแม่นครับแต่ละหน้างานมียากมีนะครับบ่คือกันนะครับบางเจ้าภาพ ก็เอาลงไฮหน้าลงกลางเดินวัดหรือไก่บ้านเนี่ยบ่มีห้องน้ำเนี่ยคือหลายๆอย่างนะครับแต่ทุกอย่างก็ต้องผ่านมาได้ด้วยดีนะครับสำหรับ ผู้ใดเคยอยู่กับหมอลำมานี่ถือว่าสุดๆครับเพราะ เป็นการสอนให้ช่วยเหลือตัวเองเป็นการสอนประสบการณ์ชีวิตให้ใส่ชีวิตแบบ จังไดอะแม่พึ่งพาตัวเองได้นะครับตาผู้นี้บ่มีสูงน้องก็จะช่วยเหลือแบ่งปันกันไปเป็นแบบคณะนะครับหมอลำใจเกินร้อย300ชีวิตนี่ก็จะไปเป็นแบบคือหมู่บ้านหนึ่งเลยแม่ขับเคลื่อนด้วยหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถ้าเข้าไปบ้านใดนี่รับรองเศรษฐกิจ นะครับ การใส่ใจของน้องซื้อเขาวซื้อน้ำคือร้านค้าจะขายดีมากในหมู่บ้านนะครับการนะครับคืนนี้นะครับมีหมอลำขวัญใจแฟนๆเด้อแม่ เดินไปนะครับ วัดมีเก้าอี้ให้เซาตัวละ20 บาทนะครับ เข้าวัดเอาเงินเข้าวัดนะครับ วัดเพิ่นใหญ่ใหญ่แม่ สายนอนเซามีแห้ง คนสวยมากอสิพาคนสวยไปฟ้อนอยู่ หมอลำขวัญใจแฟนๆ แม่มืออื่นไปแสดงใด โอ้มืออื่นไปอุบลโอ้คือไก่แท้ อันนี้มาแต่ใส่ ก่อนสิมานี่ โคราชบอก
จ้า
คิวงานเพิ่นก็หลายหลายเนาะตาอ่อนซ่อน <laughs> ฮะ ผมบอกแอดมินเพจ ครับ แอดมินเพจคณะอยากเบิ่งลิเกได้เบิ่งบอบลิเก ถ้าอีเมเมาอื่นให้เบิ่งเบิดทั้งลิเกทั้งหนังทั้งหมอลำเด้อจังบ่ได้เสียเปรียบเพิ่นนะ